อ่ะวันนี้มาดูกันแบบด่วนๆนะครับกับ Adobe Photoshop Beta พิมพ์ keyword ลงไป อันนี้ผมอยากได้แบบว่าฉากแบบปืนใหญ่จอมสลัด แบบย้อนยุคอลังการอลังการหน่อยๆนี่มาแต่ปืนใหญ่ มันดูเก่าๆนะฮะ เหมือนทหารลุงตู่เล็กน้อย อ่ะ เพิ่ม keyword เข้าไป อยากให้ภาพเป็นสีน้ำมันและย้อนยุคไปในปี 1584 นะครับ ใช้ได้นะครับ สีน้ำมันดูคลาสสิกเลย มันยังดูไม่อลังการเท่าไหร่ ก็เลยแบบว่าเป็นภาพจากด้านบนนะครับ มีกองทัพคนเยอะๆ นี่ สวยขึ้น AI ก็สั่งได้จริงๆนะครับ ภาพสวยขึ้นครับ ดูอลังการขึ้น นี่ทำเป็นวอลเปเปอร์ทำเป็นภาพสีน้ำมันได้เลยนะครับ ถ้าเทียบกับอันแรกเนี่ยคนละเรื่องเลยอ่ะผมยังไม่ยอมลดละนะครับ ในภาพนี้อยากให้ได้มีแบบว่ามีเป็นจอมทัพแบบปืนใหญ่จอมสลัด นี่มีจริงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามามาสวยด้วย ดูแลเป็นชุดภาพที่น่าสนใจนะครับ สวยเลยทีเดียว เนื่องจากลายอหญิงของเราเนี่ยยังไม่เห็นหน้านะครับ ผมอยากได้แบบเห็นหน้าชัดๆ ใส่เดียวๆไปเลยดูซิ AI จะประทานอะไรให้เรามา
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งให้ที่เขา
มันไม่ใช่อ่ะ ลองดูใส่ keyword ใหม่ อาจจะผิดที่เราเอง ใส่ keyword ลงไป ชัดๆกันไป เฮ้ย ใช้ได้เลยเนี่ย ถือว่ายอมให้โปรแกรมเขานะครับ อาจจะผิดที่เราเองนะครับ เราใส่ keyword ไม่ละเอียด AI ก็ทำงานเต็มที่ของเขาละนะครับ รอบหน้าเราต้องฝึกบ่อยๆ ฝึกใช้บ่อยๆ น่าจะออกมาสวยกว่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ เจอกัน